สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ ออกมาแล้วจากหน้างานค่ะพี่น้อง วัดสวรรค์วนาราม
บ้านหนองหิน
บ้านหนองหินค่ะ
ตำบลศิลา อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่น
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
สามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
บ่ได้ปิดซีดีไว้
อ๋อออกมาเป็นขบวนอยู่ค่ะตอนนี้
เฮาสิเลี้ยวซ้ายแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าฟังเบิ่งไอ้แม่ลำไยมันมันสิเลี้ยวขวาออกเส้นเก่านั่นน่ะเอาเบิ่งมันสิไปจังได
อ่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแต่ว่าสิเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วสิไปออกใส่บขส
โอ้บขสสามเหมือนบ่
แม่น
อ่ะเบิ่งก่อนแต่เฮาสิไปซ้าย
เลี้ยวขวาล่ะเพราะว่าเลี้ยวซ้ายมันผ่านตลอดไหมมันผ่านกันติดไฟแดงเลย ติดไฟแดงอ่ามันขวาออกไปแล้ว
เฮา เฮาสิเลี้ยวซ้ายบ่
เฮาสิเลี้ยวซ้ายครับ
เฮาคือจะไปซ้ายเฮาคือบ่ไปบ่คือหมู่
เฮามักซ้าย ว่าชีวิตของเขาไปซ้ายก็ต้องเชื่อฟังสิ
เฮาเฮานี่
เบิ่งว่าลูกน้องเพิ่นสิไปนำเพิ่นบ่
ลวงไปประจำละ
เลี้ยวซ้าย
ลูกน้องมันสิไปนำบ่ได้บัดนี้เด้อ น้องก่อนสิไปนำลูกพี่คุยบ่
มันสิไปกันจังไดมาจังได
คันไปคันไปเฮาก็สิติดไฟแดงแงกอยู่นี่คือเก่าเฮาเลี้ยวซ้าย
บ่ได้คือเก่าเลี้ยวซ้ายบ่ได้อีกเฮา เฮาก็สิไปนำกันนี่แล้วเบิ่งท่าทาง
เฮาก็สิมาติดไฟแดงแงกอยู่นี่
ติดไฟแดงอีก ไปเดี๋ยวสองคันแม่นบ่เลี้ยวขวา
บ่
พ่อใหญ่รัด
ลัดออกดอกออกซ้าย
โอ้พ่อใหญ่รัดออกซ้ายอยู่พี่น้อง อ่ะ
ติดไฟแดงแงกอยู่นี่แหละบ่ได้ไปแล้ว
เดี๋ยวบ่ได้ค่าติดไฟ
ซอยหน่อยซอยหน่อย
พี่น้องวันนี้เรามีคิวแสดงที่ โนเอ้ย
ปล่อยไปได้
ชัยภูมิค่ะพี่น้องจังหวัด
ปล่อยไปได้เทื่อละ รถหน่อยไปได้เทื่อละสี่ห้าคันรถใหญ่ไปได้สองคันสามคัน
วันนี้แสดงที่ชัยภูมิ มื้ออื่น มื้ออื่นว่างนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะพรุ่งนี้ว่าง
อาจจะมานอนหนางานนะยังบ่ว่าผู้บริหารบ่ได้ว่า
ยังรอคำสั่งว่าเพิ่นจะให้นอนหนางานหรือว่า ไปพักแรมที่ไหนค่ะพี่น้อง ตามสถานการณ์พี่น้อง เมื่อคืนก็เย็นนิดหน่อยฝนตกตอน บ่ายสองบ่ายสาม
มันจะได้ก็ต้องจอดเพราะว่า สิออกซ้ายออกขวาก็บ่ได้นะ
อืมก็ต้องจอดคือเก่า
จอดเพราะว่า ออกซ้ายมันมีหูนิดเดียวไหม
แม่นอันตรงล่ะโอ้แดงล่ะเออเขียวล่ะแม่ อ่ะ สงสัยเป็นไปขวาน้ำกันนะพี่น้อง เอาออกซ้ายเว้ย อ่ะ รถอาจารย์นั่งดีก็ออกซ้ายคือกัน
ซ้ายมันก็ไปกับลูกพี่หนุ่ยเว้ย
ขับต่อไปอีกสิบเก้ากิโลเมตร
แสดงว่า แม่ลำไยไปขั้นเดียวค่ะ
เนี่ยมันไปคนเดียวมันตั้งธงไว้แต่ที่แรกได้คุยกันแล้ว
เออว่าเพิ่นจะไป
เพิ่นออกสิออกขวา
ออกขวา
เพิ่นมีความคิดเป็นของเจ้าของเด้ เพิ่นมั่นใจตัวใดเพิ่นไปนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิบ่ไปตามจีดอกรถแม่ลำไย
อืม อ่ะ มันจะไป
เพราะว่าเพิ่นรู้เส้นทางดีนะ
อืม
รู้เส้นทางเพิ่นรู้จักเพราะว่าเพิ่น แล่นประจำหรือจั่งใดล่ะแต่เราก็ ไปก็สิไปบ่ทันเพิ่นน่ะ
เอาไปทาง
เพิ่นบ่ไปตามตามจีเนาะเราไปตาม
สะดวก ตาม ไปตามมันเนาะตามความถนัดไปมันอ่ะพี่น้องแต่ว่าเป้าหมายเดียวกัน
มื้อนี้ มื้อนี้ชัยภูมิก็สิไปไผไปมันน่ะคือเพราะว่าต่างคนก็สิต่างเข้าบ้านไป
ชัยภูมิ
เพราะว่าคอนวอยเพราะว่ารถทีมงาน
เพราะว่ามันไกลบ้านกันเนาะ
เออมันก็มันอยู่บ้านเขาเด้ซ้ำซ้ำเราไปเล่นเมืองอุบลนั่นแหละ
ส่วนมากส่วน ส่วนมากก็คือ บ้านเพิ่นอยู่ชัยภูมิหลายเนาะ อ่ะพี่น้อง มาเดินทางด้วยกันพี่น้องเอ้ย ร้อยกว่ากิโลวันนี้
สิไปเส้น เอ่อ
อ้าวมื้อนี้บ่บ่มีลูกว่าจังไดเด้เนาะ
บ่ว่าบ่เพิ่นกินอิ่มแล้วบ่
จังว่าบ่เห็นมีว่าเซเว่นเซบ่เว่นเด้อ คือจังพากันเงียบอยู่
เงียบอยู่
อิ่มอิ่มเทิงอันนั้นนะ อิ่มเทิงข้าวอิ่มเทิงก๋วยเตี๋ยวอิ่มเทิงน้ำมีบริการมีข้าวเด้
มีข้าวกินนำบ่ ข้าวไส
ข้าวมันไก่ข้าวไข่เจียวแล้วก็ ข้าวผัดมาขายให้พี่น้อง ราคามิตรภาพ
แม่ใหญ่ไหนแม่ใหญ่ขายกาแฟนั่นบ่
กล่องละสามสิบ บ่ คนที่เราเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวน่ะล่ะเราเฮ็ดมาขายสองอย่าง เทิงข้าวเทิงน้ำ เอ้ยเทิงข้าวเทิงก๋วยเตี๋ยวเราเฮ็ดมา
อ้าวพ่อใหญ่โก้คือบ่ได้กินหยัง พ่อใหญ่โก้บ่ถาม
พ่อใหญ่กูบ่ได้กินหยังดอกพ่อใหญ่กูน่ะอยู่ในบ้านศิลา ออมนี่ก็ได้มั้งพ่อใหญ่
ฮะ
ออกหันก็ได้มั้งบ้านศิลา
โอ้มันมันศิลาจนฮอดแยก
แม่นบ่
อยู่เด้จนฮอดแยกชุมแพพุ่นเด้
โอ้มันเป็นตำบลเนาะ
ศิลาจนฮอดแยกชุมแพพุ่น
อืมเป็นตำบลศิลาค่ะ
มันแล้วแต่บ้านแต่ศิลามันใหญ่แรงเด้ มาเล่น เฉพาะศิลานี่มาเล่นอยู่สามหม้องเลยเด้สามสี่หม้องเลยเด้บ่หม้องบ่ซ้ำกันเด้ เฉพาะตำบลศิลา
อืม แต่บ่แต่คนละบ้านแม่นบ่
แม่น ก่อนแหกก่อนฮอดแยกชุมแพนี่ก็
แต่ แต่วัดนี้แต่วัดนี้มาเล่นเทื่อที่สองบ่
แม่นก่อนฮอดแยกชุมแพก็ก็ศิลาคือกันก็แล่นเลียบคลองออกไปก็เล่นคือกัน นั่นก็ นั่นก็หลังมอคือกัน ใกล้มอ
มื้อนี้อากาศเย็นดีค่ะพี่น้องบ่บ่ร้อนแรงคือคือหมู่บ้านหมู่บ้านมัน เทิงร้อนเทิงอ้าวเนาะมันฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ ทางอื่นเจอพายุพายุเฮาเฮาตกมาธรรมดาอยู่พี่น้อง ลมบ่แรงปานใด เอา
โอ้หวกนำเอฟ
เอฟซี
ซีก็ได้เอาเอ้ยหามเอ้ย
ฮวก เอาฮวกแล้วฮวกอีกพี่น้องเอ้ยเอา
เอาเอา หวกแล้วหวกอีกหวกเบิ่งรถบรรก็สิออกขวา
บ่หรือ งวก โอ้มันจะออกขวา
เออพวกรถเก๋งสิเสยดากบ่
เว้าบาปเรา
ที่แรกว่างวกเบิ่ง
เว้าบาปเรา
รถบัส เอาหน่อยมันบ่แม่น
เราสิงวกเราสิแอบยูเทิร์นนะพี่น้อง
ยูเทิร์น เข้าใจผิดหมอลำลำนี่ก็ว่าหมอลำลำผิด
<laughs>
อ่าอาจารย์นักดนตรีคือจวดแต่ไม่ใหญ่
อุ่นเด้เขาเขาโค้ง
กำลังของโค้ง
เออกำลังเขาโค้ง
มันมีรายการสอมเบิดทุกคันเด้รถเสียนนท์รถเอหมา
สอบอีหยังล่ะ
แต่แล้วจะเพิ่นสิซ่อมหยังเช็คหยังแล้ว คันของบ่ใหญ่ รัฐว่าสิไปเปลี่ยนเครื่องแอร์สิทันอยู่บ่
โอ้วันที่หาเด้เราก็สิทันบ่จักแล้ว
อืม
ว่ามันสิพังมันก็ยังไข่อยู่มันก็ยังอยู่
แต่ว่าเขาสิพา เอฟ ซี โอพาทีมงานไปนอนไสนี่เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ศิลาครับก็เคยไปเล่นคือกันครับนี่เลี้ยวซ้ายก็ไปนี่ก็แม่นคือกัน
แกตำบลศิลาหรือว่าบ้านศิลา
นี่ล่ะตำบลศิลาเด้อแต่ว่าคนละวัดนี่เลี้ยวซ้ายก็ไปแล่นเลียบคลอง
เออ เดี๋ยวซอยก็จะแม่นเอาพี่น้อง กว้างกว่า
เมื่อกี้นี่ถ้าเกิดเฮาแล่นตามนางสิริตามกิโลที่เพิ่นให้มาก็คือ น่าจะเรียนเลียบคลองไปนี่แหละครับมาถึง
อืม
เลียบคลองมาว่ามันมันล่วงหากันได้แต่ว่ามันหันทางน้อยเนาะ
อืม
เอาเลือกเอาทางสะดวกบ่บ่แล่นตาม จี พี เอส เพิ่นให้มาครับ แหกกฎครับ รอบเมือง
ใช่เนาะ
แล่นออกทางกว้างดีกว่า
เพราะว่ารถเฮามันรถใหญ่แล้วรถบัสนำค่ะพี่น้องมัน
แม่น เพิ่นกันแปดโลเก้าโลสิบโลต้องก็ต้องยอม เจไม่เฮา
<laughs>
สบายอยู่แล้วเจไม่ สบายสบาย
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ยายไม้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ